พามาดูมิติใหม่ของคาเฟ่ที่ไม่จำเป็นต้องกินแต่อะไรหวานๆที่สำคัญคือชื่อแต่ละเมนูคือ
เฟ่ แล้ว
peak มาก
เฮียเป้ารีวิว
ที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องกินแต่ของหวานๆก็เพราะว่าร้านนี้เป็นคาเฟ่ผลไม้ปั่นสายกินผลไม้อย่างเฮียเป้าตามหามานานพวงจากการลาออกจากลัทธิหวานน้อยเลือกเส้นทางใหม่มากินหวานน้อยแทนจะหาร้านที่ทำหวานน้อยอร่อยก็ยากสุดๆเจอกับร้านนี้นี่แหละที่เป็นคาเฟ่ผลไม้ปั่นก็เลยจะมีความ
นั้น ที่ ด้วยผล แล้ว แล้วกัน ก็เลยมา มัน
healthy ได้ความหวานจากธรรมชาติ ซึ่งสูตรของร้านนี้เขากำชับมาเลยว่าไม่ใส่ไซรัปไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ครีมเทียมสำคัญคือที่ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่เมนูเครื่องดื่มเขามีเมนูเป็น
แทน และที่สำ คัญ
feel น้ำแข็งใสอย่างน้องคนนี้ชื่อว่าโอเอลฟูจิซังวุ้นแดงๆก็เป็นวุ้นที่ทำมาจากสมุนไพรเรียกได้ว่าเป็นขนมตัวดังจากจังหวัดภูเก็ตคู่กับเครื่องแล้วก็น้ำแข็งใสคือสดชื่นมากต่อมาเรามาดูกันที่เมนูเครื่องดื่มเฮียเป้าก็สั่งมาชิมให้ทุกคนดูทั้งหมด
อย่างน้อง ซึ่งตัว เรียก กิน ตอบ ซึ่ง
แปด แก้วเลยที่เมนูผุดผ่องแล้วก็เสียงใสไม้ทองผุดผ่องจะเป็นมัทฉะแล้วก็น้ำมะพร้าวสดส่วนเสียงใสไม้ทองจะเป็นชาลิ้นจี่น้ำผึ้ง
เริ่มกันที่ ตัว ส่วน เนื้อลิ้นจี่คือคับแก้วเลย
และแก้วนี้ก็มีชื่อว่าส่วงคะสับปะรดน้ำผึ้งที่กินเข้าไปแล้วส่วงสมชื่อเมนูสุดท้ายชื่อไร้พ่ายเมนูอะโวคาโดปั่นกับโยเกิร์ต
เป็นชา ส่วน เป็นเมนู และสีฟ้าที่เอามาตกแต่งก็ทำมาจากดอกอัญชัน
ไหนดูซิชิมคำแรกรสชาติเป็นยังไง
เหมือนสูตรตอนอยากลดน้ำหนักเลยตะหลิว
นี่แหละนี่แหละตรงตามคอนเซปต์ของทางร้านคืออร่อยจริงไม่จกตาพาแฟนมาเดทแบบ
เป๊ะ นะ
healthy healthy ที่สำคัญคือแต่ละเมนูที่เขา
ที่
create ออกมาได้ทั้งความอร่อยแล้วก็เอามาถือถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆของทางร้านแต่ละมุมน่ารักสดใสสุดๆถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบจนอยากมาตามอย่าลืมบอกว่าตามมาจากเฮียเป้ารีวิวท่านแรกร้านบิงซิงเขาลดให้
เราก็จะได้ ซึ่ง แล้ว ก็อย่า ห้าสิบ
ห้า บาททุกแก้วเลยนะไกลมอขอตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์เลยจ้า
พิกัด